บ้านที่ออกแบบมาเพื่อทุกเจเนอเรชันให้อยู่สบายนะคะ ประหยัดพลังงานพร้อมด้วยระบบ Home Automation มี solar rooftop ด้วยทำให้บ้านเนี่ยดูแลตัวเองได้ในหลายมิติอยู่บนทำเลศักยภาพนะคะ เชื่อมต่อง่ายทุกการเดินทาง มาพบกับ Home Visit อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาดูโครงการที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ศุภาลัยปาล์มวิลล์สุขุมวิทโรงโป๊ะนั่นเอง โครงการนี้อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ ขนาดที่ดินของโครงการคือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่สิบ ไร่ค่ะ แล้วเขาก็จัดสรรเป็นแปลงย่อยสักประมาณ สองร้อยห้า ยูนิต ซึ่งถือว่ากำลังพอเหมาะเลยทีเดียวนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่นี่มีให้เลือกเฉพาะบ้านเดี่ยวกับบ้านแฝดด้วย เพราะฉะนั้นบรรยากาศการอยู่อาศัยเนี่ยจะมีความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น โดยแบบบ้านของที่นี่นะคะ มีให้เลือกหลายแบบเลยทีเดียวแหละ ใครครอบครัวขยายครอบครัวใหญ่ แนะนำเลยบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่สุดของโครงการนะคะ สุภกฤษค่ะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ จอดรถ สอง คัน อยู่ได้สบายแน่นอน และที่สำคัญ Master Bedroom เขาเนี่ยเป็นไฮไลท์ที่สวยมากๆ ออกแบบเล่นระดับไม่เหมือนใครนะคะ แยกส่วนของห้องนอนใหญ่ให้ได้ความเป็นส่วนตัวที่สุดเลยทีเดียวแหละ และนอกจากนี้ถัดมาก็มีสุภาฤทัยนะคะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ถัดมาเป็นแบบบ้านสุภริศค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน แล้วก็ต่อด้วยสุภรดานะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้ก็พื้นที่สวยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบ้านแฝดค่ะ สุพัชรินนะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บ้านทุกหลังของที่นี่ก่อผนังด้วยอิฐมวลเบาค่ะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ผู้อยู่อาศัยจะได้รับก็คือเราจะได้บ้านที่ประหยัดพลังงาน เพราะว่าอิฐมวลเบาเนี่ยจะช่วยป้องกันความร้อนที่จะเข้ามาภายในตัวบ้าน บ้านของเราก็จะมีความเย็นสบายมากขึ้น ลดการใช้แอร์ ลดการใช้เครื่องปรับอากาศ ประหยัดค่าไฟนั่นเอง แล้วก็ทำให้บรรยากาศภายในบ้านปลอดโปร่งโล่งสบายอีกต่างหากค่ะ วันนี้พามารีวิวรายละเอียดของบ้านแฝดนะคะ สุพัชรินทร์ค่ะ ซึ่งบ้านแฝดของที่นี่ ขนาดที่ดินมาตรฐานจะเริ่มต้นที่ สามสิบห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชันเนี่ยได้เต็มอิ่มนะ ก็คือ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็บริเวณโรงรถจอดรถได้ สอง คัน การดีไซน์แบบบ้านนะคะ โอ้โห จะเห็นว่าศุภาลัยเนี่ยเขามีการพัฒนา เขามีการปรับปรุงแบบบ้านให้สวยขึ้น สวยขึ้นทุกวัน อย่างเช่นบ้านแฝดหลังนี้ เท่าที่เราดูภายนอกมีความโมเดิร์นที่เรียบง่ายนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้เฉดสีมีความตัดกัน แต่ว่า mix and match ให้กลมกลืนกันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวแหละ คือนอกจากเรียบง่ายแล้วเนี่ย เรายังมองแล้วรู้สึกถึงความ cozy แล้วก็อบอุ่น พื้นที่ภายในบ้านจะอยู่สบายขนาดไหน ต้องเข้าไปดูด้วยกันค่ะ มาเลย นี่คือภายในบ้านแฝดสุพัชรินทร์นะคะ คือห้องโถงกลางชั้นล่างเนี่ยเขาให้สเปซที่ใหญ่มากๆ กว้างเลยทีเดียวแหละ แล้วก็บรรยากาศที่ปลอดโปร่ง แสงธรรมชาติด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ทำให้ทุกจุดภายในบ้านเนี่ยรู้สึกสบายมากๆ แล้วก็สเปซใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ครอบครัวใช้เวลาร่วมกันได้อย่างสบายเลย คุณดูเฟอร์นิเจอร์บ้านตัวอย่าง โซฟารูปตัว L ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะคะ โต๊ะกลางก็ใหญ่ แต่ว่าพอเอาเข้ามาตั้งในบ้านปุ๊บเนี่ย ยังรู้สึกหลวมๆ สบายๆ คือในบ้านมาตรฐานจริงเนี่ยเปิดโล่งไปทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาอยู่อาศัยจริง การจัดบ้านของเราจะวางโซฟาตรงไหน จะมีไดนิ่งเป็น สี่ ที่นั่งหรือว่าเป็น หก ที่นั่งก็ยังได้นะคะ พื้นที่เขาเหลือเฟือเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ด้านข้างก็สามารถเปิดออกไปที่สวนเชื่อมกับเทอเรสด้านนอกได้ โอ้ สะดวกสบายมากๆ ความสะดวกอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิต ตรงนี้เป็นไดนิ่ง เพราะฉะนั้นด้านข้าง ความต่อเนื่องลื่นไหล มีครัวไทยเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ พื้นที่ห้องครัวที่เตรียมไว้ให้ กว้างขวางเหมาะสมนะคะ ชอบการออกแบบของเขา นอกจากพื้นที่ที่กว้าง ที่เราสามารถทำครัวได้อย่างสบายแล้วเนี่ย หน้าต่างระบายอากาศบานใหญ่มากๆ เหลือแค่คุณเลือกชุดครัวเข้ามา built-in ตามแบบที่คุณชอบ หรือว่ามาดูไอเดียบ้านตัวอย่างเนี่ย เดี๋ยวนี้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขามีพัฒนาการมีดีไซน์ใหม่ๆออกมา น่าสนใจเลยทีเดียวแหละ สำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุนะคะ หายห่วงนะ เพราะว่าบ้านแฝดของที่นี่เตรียมพื้นที่ห้องนอนชั้นล่างเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ หรือว่าจะเรียกเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ เพราะว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์ที่ต้องการ แต่ถ้าเป็นห้องนอนนี่สะดวกนะ ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆตรงนี้ โอ้โห โซนแห้งพื้นที่ shower แยกกันชัดเจน ใช้งานสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ทีนี้มาดูบนชั้นสองกันบ้างค่ะ บ้านแฝดสุพัชรินนะคะ สามห้องนอนกับ สอง ห้องน้ำ โอ้โห นี่คุณดู นี่ห้องน้ำส่วนกลางนะคะ แล้วห้องนอนรองห้องนี้ทำพิเศษไว้ให้ประตูสองทาง สามารถใช้ห้องน้ำได้อย่างสะดวก โอ้โห คือชอบนะ ห้องนอนบ้านนี้เยอะดีจัง แล้วก็แต่ละห้องใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ห้องนี้ทำให้ดูว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ จะเป็นห้องออกกำลังกาย ห้องนั่งเล่นของครอบครัวได้หมด หรือจะเป็นห้องนอนก็สามารถวางเตียงใหญ่ได้ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ครบ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งว่าเขามีไอเดียตกแต่งยังไง โอ้โห ดูสิคะ ว่าตกแต่งน่ารักอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เป็นห้องนอน อันนี้อาจจะเป็นเตียงสามฟุตครึ่งนะคะ แต่ว่าคุณดู ลักษณะพื้นที่ขยายเป็นเตียงใหญ่ได้อยู่แล้ว โอ้โห น่ารัก แล้วแต่เลยค่ะ ไอเดียการตกแต่ง decorate ตามความชอบ แล้วทีนี้เรายังมีไฮไลท์อยู่ที่ Master Bedroom มาดูกัน ไฮไลท์อย่างแรกของ Master Bedroom นะคะ อย่าลืมนะ นี่คือบ้านแฝด เพราะฉะนั้นจะมีผนังที่ติดกับบ้านข้างเคียง แต่ไม่ค่ะ เพื่อความเป็นส่วนตัวในการพักผ่อนของเจ้าของบ้าน นี่ ด้านนี้ที่ควรจะติดกับบ้านข้างเคียง เขาออกแบบค่ะ ให้เป็นระเบียงแบบนี้ คือทำให้เราได้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยมากขึ้น แล้วก็ระเบียงตรงนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ ก็คือออกไปนั่งเล่นพักผ่อนรับลมได้ หรือว่าจะปลูกต้นไม้เป็นสวนแนวตั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการก่อผนัง การติดตั้งวงกบประตูหน้าต่างเนี่ย โอ้โห เนียนเรียบกริบ ป้องกันเสียงรบกวนได้ดีมากๆเลย นอกจากได้ความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ย ทุกจุดภายในบ้านของเราจะมีความเงียบสงบมากยิ่งขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ห้องนอนห้องนี้ใหญ่ค่ะ กว้างด้วย คือจริงๆจะเปิดโล่งหมดเลยนะ จะเห็นว่านี่เราสามารถมีมุมนั่งเล่นส่วนตัวตรงนี้ได้ เราสามารถวางเตียง king size พร้อมโต๊ะข้างได้ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็การ decorate การตกแต่งนี่ partition กั้นปลายเตียงให้เกิดเป็น walk-in closet แบบนี้ก็ได้ โอ้ยสวยงาม เห็นไหมคะ การใช้สอยพื้นที่เนี่ยลงตัวมากๆ เพราะว่าจากห้องแต่งตัวตรงนี้ก็สามารถเข้าสู่ห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ได้เลย สะดวกสบายที่สุด ดูบ้านเสร็จแล้วก็มาดูพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีอาคารคลับเฮาส์นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำ มี fitness room แล้วก็จะมีห้องสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนด้วย แล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่นะคะ เป็นสวนพักผ่อนที่มาพร้อมกับสนามเด็กเล่น เข้าออกด้วยระบบ แอล พี อาร์ นะคะ แล้วก็จะมีรปภกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซ้อนอีกชั้นหนึ่ง โอ้โห รับรองอยู่สบายอุ่นใจได้ ค่าส่วนกลางของที่นี่นะคะ สามสิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ตำแหน่งที่ตั้งหรือว่า location ของโครงการนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ เพราะว่าอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพเลยทีเดียวแหละ การเดินทางเนี่ยสะดวกสบาย เพราะว่าด้านหน้าของโครงการก็คือซอยตะเคียนเตี้ยโรงโป๊นั่นเอง ซึ่งสามารถเชื่อมโยงกับถนนสุขุมวิทจอกไปพัทยาหรือว่าไปมอเตอร์เวย์สายเจ็ด โอ้โห ง่ายมาก ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็นอกจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวกด้านอื่นๆ ก็มีเพียบพร้อมค่ะ ตรงนี้อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติชลบุรีนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนศรีสุวิทย์ด้วย เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่มีเด็กวัยเรียนแล้วก็อยู่ตรงนี้สะดวกสบายอย่างแน่นอน จะไปช้อปปิ้งข้าวของซื้อสินค้านี่เลยค่ะแมคโครพัทยาใต้ก็สะดวก หรือว่าจะไปทางฮาร์เบอร์มอลล์แหลมฉบังก็ง่ายด้วยเหมือนกัน เห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้เนี่ยการใช้ชีวิตทุกๆ เจเนอเรชันมีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับ ครบถ้วนทุกอย่างเลยทีเดียวแหละอ่ะ ฟังมาตั้งเยอะแล้ว อยากรู้ราคาใช่ไหมคะ นี่บ้านแฝดที่เราเห็นกันไป ฟังก์ชันเต็มอิ่มเนี่ย จะบอกว่าราคาเบาๆนะคะ เริ่มต้นที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น แต่ถ้าเป็นครอบครัวขยาย ครอบครัวใหญ่ อยู่กันหลายเจเนอเรชันหลายรุ่นอายุ แนะนำบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่สุดนะคะ สุภกฤษพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ จอดรถ สอง คัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท แล้วก็มีของแถมมูลค่าสูงสุดอีก หนึ่งแสน บาท มี home automation มี solar rooftop โอ้โห น่าสนใจมากๆ ใครกำลังหาบ้านเดี่ยวหลังใหม่ หรือว่าบ้านแฝดหลังใหม่ ในพื้นที่ชลบุรีนะคะ แนะนำให้เข้ามาดูได้เลย เรียกว่าสเปควัสดุต่างๆ มีความแข็งแรง มีความทนทานนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นบ้านประหยัดพลังงานด้วย ตั้งแต่ส่วนของหลังคา มาจนถึงกระจกเขียวตัดแสงนะคะ มาจนถึงผนังที่ก่อด้วยอิฐมวลเบาทุกหลัง แล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆ คือทำให้บ้านของเราเนี่ยสวยอยู่สบายแข็งแรง แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วย แวะเข้ามาดูที่โครงการนะคะ ศุภาลัยปาล์มวิลล์ สุขุมวิทโรงโป๊ะ ขอบคุณมากๆที่ตาม สวัสดีค่ะ